สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับสล็อตมาม่า วันนี้พกทุนมาที่ 300 บาท อยู่กับสล็อตโรม่าเหมือนเดิมนะครับ เราจะเริ่ม bet กันที่15 บาทกันไปเลยครับ ทุน 300ยัง เฮ้ย ดอกแรกครับ โลมา5แถวเลยครับ ตามด้วย โอ้องุ่นมาครับองุ่น แจกันแถว3ว่ายังไงครับโหโลมา2ครับ ได้อยู่ครับ แจกันแถว3ว่ายังไงครับ มาไหมครับ สวยครับองุ่นมาครับ ต่อได้แจกันดีไหมครับ โห กดครั้งเดียวเข้า free spin แล้วครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยครับ ไปดูกันครับ free spin จะเกลือไหมฮะ ดอกแรกเกลือครับ ดอก2บวกมาที่5 บาทครับผม แล้วก็ เกลือครับ ครั้งที่3บวกมาอีก5 บาทครับ โอ้โห จบไปแล้วครับ กดครั้งเดียวพอเลยครับ ไม่ไปต่อแล้วครับ จบไปที่บวกมา100 บาทครับ สวัสดีครับ